สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida 789 @Thida789 นะคะ ช่องแม่หมอสายมูสายฮาและป่วงพร้อมนะคะ เอาเป็นว่าป่วงบ่ป่วงกะนั่นแหละแต่ความคิดของแต่ละคนนะคะ แต่แม่หมอเป็นคนที่นะคะ ชอบยิ้มเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำให้คนอื่นคลายเครียดนะคะ เอาเป็นอันว่านะคะ แล้วแต่ผู้คนสิมองแม่หมอก็แล้วกันเนาะ แม่หมอบ่อยากให้เฮ็ดให้ผู้ใดเครียดนะจ๊ะ ใครสนใจสินค้ามูแม่หมอก็ทักมาแล้วกันเนาะ ใครสนใจสินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหิน ไม่ว่าจะเป็นองค์เทพ หินต่างๆ หินเสริมดวง หินแก้ชง ผ้ายันต์ต่างๆนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักมา เรามีโปรตั้งแต่หลักบ่ถึงร้อยยันถึงหลักพันนะจ๊ะ ผู้ใดสนใจแบบใดนะ เราก็มีโปรซื้อของแถมดูดวงนะจ๊ะ เอาเป็นว่านะคะ แล้วก็โปรราคาย่อมเยานะจ๊ะ ผู้ใดสนใจแบบใดทักมาได้เลยจ้ะ แล้วแต่คุณลูกดวง แล้วแต่ผู้มีอุปการะคุณของทุกท่านของแม่หมอเลยว่าซั่นนะคะ เอาเป็นว่าเข้าเรื่องกันเลยจ้ะ มื้อนี้เวลานี้เฮาสิไปเรื่องในหัวข้อ คุณจะเลือกไผเนาะ ระหว่างคนรักเก่าและคนรักใหม่ว่าซั่นนะจ๊ะ เรามาดูพลังงานของคุณก่อนนะจ๊ะ เป็นจังใดพลังงานของคุณ บ่ว่าคุณสิเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะคะ ถ้าได้มาเจอคลิปนี้มาดูพลังงานของคุณก่อนเด้อนะจ๊ะ สับก่อนเนาะนะ แม่หมอก็อยากรู้คือกันนะจ๊ะ ว่าพลังงานของคุณเป็นจังใดเนาะ ขอดูพลังงานของคุณ ไพ่ใบแรกขึ้นมา Knight of Cup กรกฎ พิจิก มีน ธาตุน้ำ คุณเป็นหนุ่มโสดสาวโสดนะจ๊ะ พ่อม่ายแม่ม่ายหนุ่มสาว LGBT พลัสได้ เป็นคนที่รักความสุข รักอิสระ รักชีวิตเจ้าของอะนะ บ่ได้หมายไปถึงไปเฮ็ดไปเอาหลอกลวงผู้ใดนะคะ แต่คุณเป็นคนที่หนุ่มโสดสาวโสด พ่อม่ายแม่ม่ายหนุ่มสาว LGBT พลัสได้นะคะ เป็นคนที่รักอิสระ รักตัวเอง ไม่ใช่รักอิสระแบบบ่อยากผูกมัด บ่แม่น ก็มองหาอยู่ เปิดโอกาสอยู่ มองหาอยู่ค่ะนะคะ ว่าคนนั้นต้องคู่ควรกับเราเท่านั้นนะคะ แน่นอนโสด 100% นะจ๊ะคุณเนี่ย โสด 100% แต่รักตัวเองมากนะจ๊ะ ขอดูพลังงานของไพ่ใบที่ 2 ของคุณค่ะ King of Pentacles ธาตุดิน พฤษภ กันย์ มังกรนะ โสดแต่มีตังค์ โสดแต่รู้คุณค่าตัวเอง โสดแต่รักตัวเอง โสดแต่การงานดี โสดแต่เงินก็ดีนะ โสดมีความสุข การเงินดี การงานดี โฟกัสเงินกับงานมาเป็นหลัก แต่เวลาเข้าสังคมก็เข้าจ้ะ แต่เวลากิน เวลาเที่ยว เวลาดื่มก็ไปคือกันจ้ะ บ่แบบชนิดว่านั่งอยู่ซื่อๆ อยู่งงในดงตาล บ่แม่นจ้ะ ไม่เอานั่งเฉยๆ งงในดงตาล บ่แม่นจ้ะ คุณเป็นคนที่เข้าสังคมนะ มีตังค์เข้าสังคม พบปะผู้คน พบมิตรต่างๆ ดีค่ะ มีออปชั่น มีทางเลือกดีจ้ะนะคะ แล้วก็เป็นอย่างไรอีกพลังงานของคุณ Eight of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เป็นคนดวงดีอ่ะ เป็นคนที่เงินเข้ากระเป๋ารัวๆหยิบจับหยังเป็นเงินเป็นทองได้เงินก้อนอยู่เสมอบ่หยุดหย่อนนะคะ ส่วนผู้ใดสิเป็นยังไงบ่รู้แต่ฉันดวงดี ฉันหยิบจับหยังเป็นเงินเป็นทอง ฉันทำอะไรก็รุ่งเรือง ฉันทำอะไรก็ได้เงินก้อนตลอดนะคะ เป็นลูกรักจักรวาลก็ได้นะจ๊ะ มีเงินก้อนเข้ามารัวๆเนาะ มาขอดูไพ่ใบต่อไปจ้ะ Eight of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร บางคนระวังถูกหวย มีโชค มีลาภมีก้อยนะคะ เพราะว่ามีดวงเงินก้อนโตกำลังจะเข้ามานะ ขอดูไพ่ใบต่อไปคืออะไร The Star ราศีกุมภ์ เดี๋ยวแม่หมอขอปิดนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวแม่หมอจะโดนกด YouTube นะคะ เพราะว่าถูกเตือนมาหลายรอบแล้วนะคะ The Star ราศีกุมภ์นะ คุณเป็นคนดวงดี คุณเป็นคนราศีกุมภ์ก็ได้นะคะ ดวงคุณเป็นดวงดาวแห่งค้างฟ้าก็ได้ เว้าง่ายๆเฮ็ดออนไลน์ก็ได้ เรือนร่างสวย หน้าตาสวยนะคะ งานด้านจินตนาการ อาทิเช่นนะคะ อันงานที่ต้องออกแบบเอียงต่างๆก็ดีนะ ดีไซเนอร์ต่างๆก็ดีค่ะ แล้วก็เป็นคนทำงานใช้เดี่ยวเกี่ยวกับเรือนร่างก็ดีจ้ะ The Star ราศีกุมภ์นะคะ ฉะนั้นนะคะ ดวงดีเฮ็ดหยังก็ดีไปหมดนะคะ ขอดูพลังงานของคุณอีกหนึ่งใบนะคะ พลังงานเลิศนะ เป็นที่จับตามองของคนรอบข้าง มีแต่คนรู้จัก อยู่ในที่สว่าง บ่ได้อยู่ในที่มืด แถมโสดสวยรวยมีตังค์ โอ้ยคักเนาะบ่ธรรมดานะคะ ขอดูพลังงานของคุณอีกหนึ่งใบ Ten of Swords แต่ไง แต่ไงยับเยิน 10 ดาบ <laughs> พลังงานดีดีแต่ 10 ดาบนี่อาจจะหมายถึงเรื่องความรักไม่ประสบผลสำเร็จก็ได้ ได้หมดนะ เพราะบางทีคนเฮาบ่มีผู้ใดประสบผลสำเร็จทุกเรื่องเด้อค่ะเด้อนะ ความรักอาจจะไม่ดีก็ได้นะ ฉะนั้น 10 ดาบเนี่ยคือน่าจะหมายถึงความรัก เพราะการเงินดีการงานดีอีหยังก็ดีไปหมด ยกเว้นความรักไม่ราบรื่นนะคะ คุณน่าจะถูกทิ้งถูกเท หรือเจอคนที่ไม่ใช่สักทีนะจ๊ะ ถ้าเป็นคนรักเก่า คุณน่าจะเจ็บกับคนรักเก่านะ เพราะว่าอดีตน่าจะทำให้คุณเจ็บ คุณก็ยังตื่นบ่ได้ คุณก็ยังฟื้นบ่ได้ การเงินบ่มีปัญหา ชีวิตของการใช้ชีวิตประจำวันของคุณไม่มีปัญหา แต่สิ่งที่ลึกๆที่เจ็บเจียนตุยก็คือความรักที่คุณมีอยู่ในใจ ยังติดค้าง ยังติดคาอยู่ในใจอยู่นะจ๊ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ยังทุกข์อยู่ ยังเจ็บอยู่ ยังลืมอดีตเก่าๆบ่ได้ ประมาณนั้นนะคะ แต่พลังงานของคุณเป็นคนหาเงินเก่ง พลังงานของคุณเป็นคนหยิบจับหยังก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ดวงดี เงินก้อนไหลเข้ากระเป๋ารัวๆ แต่สิ่งที่ขาดอย่างเดียวคือเรื่องความฮัก โอ้ย บ่ธรรมดานะจ๊ะ ฉะนั้นเรามาดูก่อนหน่อยนะ ในเมื่อคุณยังลุกบ่ได้จากคำว่าความรัก บางคนก็แอดมิด บางคนก็นอนโรงพยาบาล บางคนก็ยังลุกบ่ได้นะคะ คนที่ทำร้ายจิตใจคุณเนี่ย เขาเป็นไผ มาเบิ่งกัน King of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุม เป็นคนเป็นข้าราชการทหารตำรวจเป็นคนที่จริงจัง เป็นคนชอบเอาชนะก็ได้นะ หรือเป็นคนที่ชัดเจนในคำพูดข้าราชการทหารตำรวจได้หมดนะ คนคนนี้นะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ทำร้ายคุณก็ได้นะ King of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุม คนคนนี้ก็เครียด <laughs> นอนบ่หลับกระสับกระส่าย น่าจะเป็นคนที่ทำให้ทำร้ายจิตใจคุณ น่าจะเป็นคนที่ทำให้คุณทนทุกข์ทรมาน น่าจะเป็นคนที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าสิบดาบลุกบ่ได้นอนบ่หลับกระสับกระส่ายนั่นแหละค่ะลุกบางคนก็ลุกออกจากโรงพยาบาลบ่ได้นอนอยู่โรงพยาบาลยัง admit อยู่เลยจ้าประมาณนั้นนะคะ เขาคนนี้ก็เครียดนะ ไม่ใช่ว่าไม่เครียดนะคะ มาต่อค่ะอยากรู้ Three of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำเป็นคนที่ดึงดูดความสัมพันธ์รักซ้อนนะ ปากบอกว่ารักแต่การกระทำเลือกคนอื่น ปากบอกว่ารักแต่เลือกคุณไม่ได้ ปากบอกว่ารักก็ยัง commitment กับคุณไม่ได้ ยังมีใจให้กับคนอื่น ยังบ่ทันอยาก commitment กับคุณก็ได้ ได้หมดนะคะ รักสามเศร้าเราสามคน คุณอยู่บ่ได้คุณไปลาวคุณถอนโต อยู่บ่ได้อยู่บ่ไหวอยู่ตุยแท้แน่นอน ประมาณนั้นนะจ๊ะ Three of Cup กรกฎพิจิกมีน คนเลือกมาก คนเลือกเยอะ คนเลือกโรเรก็ได้นะจ๊ะ มาดูต่อค่ะอยากรู้เป็นยังไงอีกไพ่ใบต่อไป Three of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คนคนนี้ คนคนนี้อยากได้คุณนะ เดี๋ยวแม่หมอขอปิดนิดนึงว่าสันเดี๋ยวแม่หมอโดนกด YouTube นะ อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ต่อค่ะนะคะ คนคนนี้นะคะ อยากพูดอยากคุย อยากติดต่อ อยาก contact อยากมีปฏิสัมพันธ์กับคุณนะ เพราะว่ามองข้ามไปมองผิดไป อยากขอโทษ อยากขอโอกาส เพราะเหตุให้คุณเสียใจ เพราะทำให้คุณเจ็บทำให้คุณยับเยินทำให้คุณด้อยค่าทำให้คุณอยู่ไม่ได้ทำให้คุณ admit ก็ได้ได้หมดคนรักเก่าคุณนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ เขาจะทำยังไงต่อ ในเมื่อเขาเป็นคนทำให้คุณอยู่ในสภาวะเจียงตุยนะเจียนตุย เขาจะทำยังไงต่อ โอ้โห คนคนนี้อยากจะให้สถานะคุณนะ หลังจากเป็นคนที่ทำให้คุณยับเยินนะ <laughs> เกินคาดนะ ฉะนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปต่อกันไม่ได้นะ เพราะการตัดจบหรือการพิพากษาของเขานะคะ ที่ไม่เลือกคุณก็ได้ ที่ไม่เลือกคุณต่อให้พยายามต่อให้พยายามกับคุณมากน้อยเพียงใด คุณก็ไม่ให้โอกาสก็ได้นะ ก็เลยจำใจต้องตัดจบกันก็ได้นะ แต่อาจอยากมี3คนแต่คุณไม่ยอมก็ได้ได้หมดนะคะ ในสภาวะที่อยากมี3คนแต่คุณบ่อนุญาต อยากมี3คนแต่คุณรับไม่ได้ อยากมี3คน ก็เลยอยากเอาชนะคุณก็ได้หมดนะจ๊ะ ฉะนั้นมีผู้ใดยอมในยกมือขึ้น รักเรา3คนนะคะ2ภรรยา1ผู้ชายหรือ2ผู้ชาย1ภรรยาก็ได้นะ <laughs> <laughs> ผู้ใดอยากได้ อาทิเช่นยกมือขึ้นเขียนคอมเมนต์ไว้ให้แม่หมอเลยนะข้างล่างนะคะ หนูค่ะหนูอยากได้สองผู้ชายหนึ่งภรรยาอะไรเงี้ยฉันเป็นศรีภรรยาหนึ่งคนนะคะแล้วมีผู้ชายอีกสองคนประมาณนั้นอยากรู้อยาก search หานะคะว่าผู้ใดมีแนวโน้มแบบนี้แน่คิดแบบนี้แน่ยกมือขึ้นเขียนคอมเมนต์ไว้แม่หมอแน่แม่หมออยากรู้นะคะถ้ามีนะจ๊ะนะคะประมาณนั้นนะจ๊ะมาก็ดูต่อค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นเช่นไรในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ คนรักที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์เป็นรักเก่าหรือรักใหม่ว่าสันคุณสิเลือกไผ The Emperor ราศีเมษ คนคนนี้เป็นคนราศีเมษคนคนนี้ต้องชัดเจน ไม่ fake ไม่เล่นเกมไม่ได้แบบชนิดมามาหายหายอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ อยู่ดีก็ทิ้งทิ้งเทเทอยู่ดีก็หายลับไปกับกลีบเมฆนะคะคนคนนี้ต้องเข้ามาเป็นคนที่ชัดเจนเป็นคนที่ไม่เล่นเกมในความสัมพันธ์ต้องเอาจริงเอาจังในความสัมพันธ์นะ ต้องเป็นคนแสดงออกต้องเป็นคน บอกคุณได้ว่าฉันรักเธอฉันต้องการเธอนู่นนี่นั่นต้องเป็นคนแบบนั้นนะคะขอดูต่อค่ะขอดูพลังงาน The Emperor ราศีเมษหน่อยนะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่จะหวงแหนในความสัมพันธ์นะ เป็นคนที่จะหวงแหนในความสัมพันธ์เป็นคนรักเก่าคุณก็ได้หนึ่งเป็นคนรักใหม่ด้วยหนึ่งนะที่จะมีเข้ามาใหม่ในความสัมพันธ์ใหม่กับเก่าจะมาพร้อมกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณจะเลือกเก่าหรือใหม่เพราะคนเก่าก็ยังไม่อยากปล่อยคนใหม่แต่โปรไฟล์ดีกว่าเชื่อที่เลือกอย่างก็ว่ากันไปนะจ๊ะฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ Four of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรแต่สองคนนี้ต้องเป็นคนที่รักคุณนะแต่เรามาดูว่าใครจะรักใครมากกว่านะจ๊ะขอดูหน่อยแซว่า เป็นยังไงต่อ ว้าว หนึ่งในนั้นทั้งเก่าและใหม่ อยากขอคุณแต่งงานอยากให้สถานะอยากยัดเยียดความมั่นคงให้กับคุณอยากให้บ้านอยากให้หลักทรัพย์อยากให้ที่ดินอยากให้ทุกอย่างเท่าที่คุณต้องการร้องขอจากเขานะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าสองคนเนี้ย เป็นเก่าหรือใหม่ที่คุณจะเลือกแล้วเราค่อยมาดูต่อนะคะอยากรู้นะคะ Ten of Pentacles เนี่ยความสัมพันธ์ต้องมั่นคงแต่งงานได้นะคะ support ได้เป็นรักเก่าหรือรักใหม่อยากรู้เซขอดูเซเดี๋ยวดีเซ ว้าว เป็นรักที่เติมเต็ม เป็นรักที่ของใหม่ๆใช้ไรกว่าเดิมนะคะ ของใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะ ของเก่าที่ไม่ใช่แต่ถ้าเป็นคนเก่านะคะต้องเป็นคนเก่าที่มาในเวอร์ชั่นใหม่ เป็นคนเก่าที่มาในเวอร์ชั่นใหม่นะถ้าเป็นคนเก่านะต้องไม่เหมือนเดิมต้องมา take care ต้องมาดูแลต้องมา support คุณเท่านั้นหรือยอมเปย์ยอมคุณทุกอย่างเท่านั้นนะคะถ้าเป็นคนเก่าในกรณีคนเก่านะแต่แม่หมอเชื่อว่าบางท่านขอคนใหม่ที่ป้ายแดงไปเลยนะเห็นไหมป้ายแดงแล้วก็รักแท้ที่แท้ true นะคะ เอาเป็นว่าบางท่านก็กรณีบางท่านก็ขอเป็นคนเก่า บางท่านขอเป็นคนใหม่ แต่ถ้าเป็นคนใหม่นะคะ ก็ป้ายแดงเลย แต่ถ้าเป็นคนเก่าต้องมาใน way ใหม่เท่านั้น ต้องไม่ใช่คนเก่าเหมือนนิสัยเดิมๆนะคะ ถึงจะมีโอกาสได้เป็นครอบครัวกับคุณว่าสั้นนะจ๊ะดูต่อค่ะเห็นไหม ต้องเป็นคนที่ พร้อมกับคุณจริงๆ พร้อมรักคุณจริงๆ พร้อมที่จะมีคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นคนเก่าต้องเป็นคนใหม่ที่เวอร์ชั่นใหม่นะเป็นคนเก่าที่เวอร์ชั่นใหม่ แต่ถ้าเป็นคนใหม่ถอดด้ามเลยก็บ่มีปัญหานะจ๊ะ ฉะนั้นนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย แนวโน้มคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะมอบอะไรให้กับคุณหลังจากบ้านรถที่ดิน และเขาเป็นคนอย่างไรมาดูกันนะจ๊ะ อยากรู้เหลือเกิน King Knight of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คนนี้เป็นคนที่โฟกัสความมั่นคงมากกว่าความรักคืออาทิเช่นคบคนเพื่อผลประโยชน์ก็ได้หนึ่งคุณอาจจะมีความมั่นคงทางด้านการงานการเงิน อยู่คนเดียวได้หาเงินเก่งนะคะ เขาถึงมอง เขามองอนาคตที่มีความมั่นคงด้วยกัน เขาก็มั่นคง คุณก็มั่นคง เรือล่มในหนองทองสิไปใส่แนวโน้มน่าจะเป็นคนใหม่นะคะ มากกว่าคนเก่านะจ๊ะ เรามาดูต่อค่ะ ในเมื่อคนคนนี้มองความมั่นคงนะคะ มาเป็นอันดับหนึ่งแล้วจะเป็นยังไงต่อในความมั่นคงความรักของคุณครั้งนี้ ว้าว เริ่มต้นที่ดีค่ะ chapter ใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะ ไม่ว่าจะเป็นเก่า เปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ถอดด้ามนะคะ เริ่มต้นใหม่ใช้ไรกว่าเดิม แต่ถ้าเป็นคนใหม่เลยดีค่ะ เริ่มต้นแบบผลิดอกออกผลแบบบ่มีข้อตำหนิติเตียนเอียงใดๆทั้งสิ้นผลิดอกออกผลจนถึงขนาดเบิงมีผึ่งไอ้บ่แม่นผึ่งเนาะแมงป่อ บินมาตอมกันแล้วกันนะจ๊ะ ดูต่อค่ะ Eight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะว่าในเมื่อการเริ่มต้นครั้งนี้ แนวโน้มสิเป็นอย่างไรว่าสั่นตัวอยากรู้และอยากรู้ ขอซับก่อน <laughs> เดี๋ยวสิว่าแม่หมอว่าซับอีกละนะคะ ขอดูไพ่ใบต่อไปจ้ะว้าว Four Wands ธาตุไฟความมั่นคงครั้งนี้จะ ความรักครั้งนี้จะมีความมั่นคงให้แก่กัน คุณสองคนจะซอยกันก้าวไปสู่ใน step อีกขั้นหนึ่ง จะมั่นคงมากขึ้น จะรักกันเหนียวแน่นมากขึ้น จะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมากขึ้น ซอยกันเฮ็ดธุรกิจมากขึ้นนะคะ เขาปลูกบ้านสองเสา คุณก็ปลูกบ้านสองเสานะ แล้วก็ย่างไปนำกันไปถึงเป้าหมายนะจ๊ะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ อยากรู้ว่าสันในเมื่อ Four Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณจะก่อร่างสร้างโตซอยกันนะคะ คุณจะก้าวไปสู่ใน step ที่มั่นคงมากขึ้นว่าสันนะจ๊ะ ต่อค่ะ ว้าว คุณเหมือนฟ้าหลังฝนจริงๆเนาะ ไม่ว่าคุณจะเลือกเก่าหรือใหม่ ตัวคุณเองรู้จักเลือกมากขึ้น คุณรักตัวเองมากขึ้น คุณรักอิสระมากขึ้น คุณมีพลังบวกมากขึ้น คุณไม่โฟกัสคนอื่นมากกว่ารักตัวเอง คุณเป็นคนที่หน้าตาดี หน้าตาเด็ก <laughs> หน้าตาดี หน้าตาเด็ก เป็นคนรักอิสระก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เปิดโลกกว้าง อยู่ใกล้ผู้ใดก็มีเป็นคนที่คิดบวกเนาะ แล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ทำงานในทุกสายงานเนาะ พลังงานของคุณดี เป็นลูกรักจักรวาลบ่พอนะคะ จากนี้ไปเนาะ จากนี้ไปนะคะ พลังงานของคุณดีนะคะ ลูกรักจักรวาลเฮ็ดหยังก็ดีไปหมดละค่ะนะคะ The Magician ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคู่ของคุณ คุณมาเจอคนคนนี้ เขาจะเอาคุณอยู่จ้ะ เขาจะมีเทคนิค เขาจะมีวิธี เขาจะมี กลยุทธ์ในการเอาชนะใจคุณ เขาจะมีวิธีทำให้คุณหลงใหลได้ปลื้ม ทั้งๆที่คุณเป็น The Sun อะแต่เขาสามารถทำให้คุณมีแนวโน้ม ทำตามที่เขาต้องการหรือหลงรักเขาอะหลงรักเสน่ห์เขาอะนะจ๊ะ ไพ่ The Sun นี่สูงสุดแล้วเนาะ แล้วเขามาได้ไพ่ The Magician นักวางแผน ชั้นยอดชั้นเลิศ เกิดวันพุธได้ แล้วก็เป็นคนฉลาด อ่านคนออกมองคนเป็น ฉะนั้นนะคะ เก่ง กับฉลาด ดวงดี กับคนรู้ว่าจะทำยังไง ให้คนเข้าหา โอ้โห เอากันอยู่ เอาอยู่ และเอาอยู่นะคะ The Magician นะคะ เป็นคนฉลาดมากเนาะทำงานในทุกสายงานเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเก่งต่อเก่งมาเดียวกันนะ เป็นแนวโน้มเป็นได้ทั้งคนรักเก่าและคนรักใหม่นะ ถ้าเป็นคนรักเก่าก็ต้องใหม่ มาเป็นคนใหม่ที่ถอดด้ามนะ เก่าไม่เอานะ energy เก่าไม่ใช่นะคะ energy ต้องใหม่ถอดด้ามเลยนะ ต้องไม่เหมือนเดิมจากที่รู้จักคุณประมาณนั้นนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้สิเป็นยังไง ดีค่ะ เริ่มต้นใหม่แล้วดี มีใหม่แล้วดีจ้ะนะคะ ฉะนั้นเรามาดูค่ะ ว่าจุดจบความสัมพันธ์ครั้งนี้ อยากรู้เน้นๆเก่าหรือใหม่มันบ่นะจ๊ะ เรามาดูกันซิอยากรู้เหลือเกินเก่าหรือใหม่ โอ้ ถามว่าเป็นรักเก่าได้ไหม แม่หมอเชื่อว่ารักที่คุณรู้จักแล้วอะคุณก็รักเขาเขาก็รักคุณ เป็นรักที่คุณก็รักเขาเขาก็รักคุณ แต่ถามว่าเขาข่างคนเก่าคนใหม่ได้บ่ได้นะคะ ได้นะคะ ฝันได้นะคะ เก่าก็ได้ค่ะ แต่เพราะให้ขึ้นมาว่าคุณสองคนรักกันอะตอนถ้าคุณยังไม่เจอมันสิเป็นไปไม่ได้บ่อันนี้เปรียบเทียบนะคะ แต่ไพ่ขึ้นมาว่าคุณสองคนน่ะ รักกันนะคะ มีอะไรที่คล้ายกัน มีอะไรที่ดูดดึงดึงดูดกันนะคะ ประมาณนั้นว่าสั้นนะจ๊ะ แล้วความรักครั้งนี้สิเป็นแนวโน้มอย่างไร ขอเบิ่งหน่อยว้าว The Lover คุณสองคนนะคะ มีเปอร์เซ็นต์เป็นคนเก่า แต่เป็นทำตัวเหมือนคนใหม่ เป็นเปลี่ยนแปลงนิสัยใหม่ถอดดามนะคะ แต่บางคนบอกว่าคนเก่าบ่เอาแล้วจังได้สิเปลี่ยนนิสัยได้ เปลี่ยนบ่ได้ก็บ่ต้องเอาค่ะ เปลี่ยนบ่ได้ก็บ่ต้องฝืนจ้ะนะคะ ฉะนั้นฟังดีๆนะ ความรักไม่ต้องบังคับให้ใครมารักเราเด้อนะคะ ความรักไม่ต้องบังคับให้ใครมารักเรา เราต้องรักตัวเองมากพอนะ ความรักที่ดีนะคะ เราต้องปล่อยให้ตัวเองเป็นธรรมชาตินะคะ เฮ็ดธรรมชาติเลยค่ะนะคะ ให้ตัวเองใช้ชีวิตตามสบายสไตล์เราเลย ถ้าพ้อคนที่ใช่ก็คือใช่ บ่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาออกไปจากชีวิตนะคะ ไม่จำเป็นต้องดึงคนรั้งคนไว้ที่ไม่ใช่นะ คนที่ทุกข์คือเรา ฉะนั้นถ้าไม่ใช่ เจอคนไม่ใช่ เจอคนไม่ดี เจอคนศีลไม่เสมอกัน เราไม่มีหน้าที่ไปดูแลเขานะคะ เราไม่มีหน้าที่ไปบังคับเขาค่ะ เราไม่มีหน้าที่ไปสั่งสอนใครใดๆทั้งสิ้น ถ้าคุณเจอคนที่ไม่ใช่ ย่างสะดุดกอหญ้าแล้วบ่ใช่ก็แค่ move on ค่ะ ดึงขาเจ้าของออกมาจากหม่องสะดุดนะคะ แล้วก็ย่างต่อไปค่ะ ถ้ามีรองเท้าส้นสูงก็โยนถิ่มค่ะนะคะ แล้วก็ถ้าหากสมมุติคุณตกตึกอยู่นะคะ คุณก็โยนมันถิ่มไปโลดข้างทาง ย่างตีนเปล่าไปก่อน แล้วค่อยว่า ค่อยไปพ้อคนใหม่ค่อยว่ากัน ประมาณนั้นนะจ๊ะ พอไพ่ขึ้นมาคุณเป็นคนที่รักตัวเองเนาะนะคะ แล้วก็จะเจอคนที่ใช่ เจอคนที่ศีลเสมอกันนะคะ แต่ถ้าเป็นคนใหม่เลยถอดด้ามก็สิบ่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นคนเก่าเข้ามาก็ต้องเป็นคนเก่า เปลี่ยนตัวเองใหม่จนกลายเป็นคนใหม่ ที่คุณคิดว่าแม่นอยู่บ่นะ เป็นไปได้อยู่บ่ คนคนนี้สิเปลี่ยนนะคะ เป็นไปได้ทั้งหมด ถ้าเขารักคุณ ถ้าเป็นคนเก่าที่เขารักคุณ เขาสิยอมเปลี่ยนเพื่อคุณนะจ๊ะ เรามาดูต่อค่ะ ในเมื่อ The Lover ราศีมิถุนขึ้นมาขนาดนี้ คู่ที่สวรรค์ขีดเขียน ผูกแขนผูกขาผูกตีน <laughs> ใส่กันไว้นะคะ ถ้ามื้อนี้ใส่ภาษาบ่ลงโตก็ขอประทานอภัยเด้อ อาจสิเว้าไปนำหัวไปนำนะ <laughs> เพราะว่าไพ่ขึ้นมา แล้วแม่หมอก็อดหัวบ่ได้นะ ไปต่อเด้อนะคะ ฉะนั้นเรามาดูนะคะว่าจุดจบความรักของคุณครั้งเนี่ยสิลงเอยกันแบบใดเนาะนะ อยากรู้และอยากรู้เหลือเกินนะจ๊ะ ความสัมพันธ์ที่ดีสิเป็นเช่นไรนะจ๊ะ มาดูจุดจบความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณเลือกเก่าหรือใหม่นะคะ คุณจะรักกันมากขึ้นนะ มา ไพ่ใบนี้ The Moon มีแนวโน้มเป็นคนรักเก่า แม่หมอให้อยู่ที่นะคะ นะ เพราะเขาบอกว่าเขาจะเลือกเอาคนฮักเก่าหรือคนใหม่นะคะ ฉะนั้นนะคะ ความรักที่คุณจะสมหวังเนี่ย มีแนวโน้มเป็นคนรักเก่ากลับมารีเทิร์นอยู่ที่ 80% นะ การกลับมาต้องเป็นคนใหม่นะ เก่าใหม่ เก่าแต่ไม่ใช่เก่าแบบเก่าคร่ำครึเด้อค่ะเด้อ เป็นเก่าใหม่ถอดด้ามนะ เปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่เวอร์ชั่นเดิมนะคะ เพราะการที่เขากลับมาเพราะคุณแซ่บใช่เล่นนะ คุณดีขึ้น คุณสวยขึ้น คุณหล่อขึ้น คุณรักตัวเองมากขึ้น คุณให้ค่าตัวเองนั่นเอง เขาก็เลยกลับมาไล่ล่าหรือเลือกคุณจะให้สถานะคุณอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นนะจ๊ะ คือคนเก่า 80% คนใหม่ให้ 20% แต่ถามว่าเป็นคนใหม่ได้ไหมได้จ้ะนะ ฉะนั้นนะคะอย่าอินหลายนะคะ คนเก่าคนนี้จะเป็นคนใหม่ที่คุณตะลึงทึงทืดนะคะ มีความรู้สึกเป็นไปได้อยู่บ่นะคะ บ่มีผู้ใดเปลี่ยนแปลงเขาได้ เป็นหยังเขาถึงเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณ ว่าซั่นก็เพราะรักคุณไงคะ และอย่าอินหลายนะจ๊ะ แม่หมออินผู้เดียวก็พอแรงแล้วนะคะ ถ้าคุณยังไม่มีการติดต่อจากคนรักเก่า มีเร็วๆนี้นะคะ 8 วัน 8 สัปดาห์ 8 เดือนนะคะ จะมีการติดต่อกลับมา แต่ถ้าหาก 8 ปีก็หาคนใหม่เลยค่ะ บ่ต้องเสียเวลานะคะ เวลามีค่าจ้ะนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ อย่าตื่นเต้น อย่าอินหลาย แม่หมออินผู้เดียวก็พอแรงแล้วนะจ๊ะ เบิ่งเบิกความเครียด อยากให้ต้องทักมาเบิ่งเป็นการส่วนโตนะคะ มีตั้งแต่หลักราคาไม่ถึง 100 นะคะ จนถึงหลักร้อยนะ บ่มีหลักพันค่ะ หมายถึงนะคะ หลักพันนะคะ แม่หมอกินข้าวบ่ได้นอนบ่หลับแท้แน่นอนนะคะ เอาเป็นว่าขอบพระคุณทุกคนเลยนะคะ เทวดานางฟ้าของแม่หมอทุกท่าน อย่าอินหลาย ตรงนี้อินก็พอแรงแล้ว และอาจจะตรงคุณหรือบ่ตรงก็ได้นะจ๊ะ ขอบพระคุณทุกคนเลย ทุกคอมเมนต์ และผู้ติดตามว่าซั่นนะคะ ก่อนจบขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมาเทมา รวยแล้วรวยอีก ขอให้เงินล้นทับ ขอให้รักดีๆ ไหลรักทุกคน โชคดีเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้ะ